สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล ปรบมือต้อนรับความเฮงความปังตามสไตล์ท่านมือคลิปใดบ่ได้ปรบมือแสดงว่าคลิปนั่นนะซ่องปลอม <laughs> ยังที่มีคนกล้าปลอมคนหนาใหญ่ๆบานๆหัวล้านๆเถิกๆอยู่บ่ยับเข้ามาใกล้ๆมาแล้วพี่น้องมาแล้ว ซึ่ง คลิปที่ผ่านมาพี่เป้เกริ่นไว้ว่า พี่เป้ได้ตามอาจารย์อยู่ท่านหนึ่งคืออาจารย์แซมรัตนบุรี และหลายๆคนอาจจะรู้จักหลายๆคนอาจจะไม่รู้จัก ถ้าไม่รู้จักก็จงรู้จักจากพี่เป้ซะนะคะ ซึ่งแกให้หวยแม่นมาก แบบยาวนานแล้วนะ ด้วยความที่ว่าเราก็ตามแกมาแบบยาวนานเหมือนกัน จะซื้อมั่งไม่ซื้อมั่งบางทีเราก็บุญไม่ถึงอะไรเงี้ย แต่วันนี้ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอพึ่งใบบุญและบารมีด้วยนะคะ อาจารย์ พี่เป้โม้ไว้เยอะนะ อาจารย์ <laughs> ประเด็นคือพี่เป้โม้ไว้เยอะนะ พี่เป้ทนไม่ไหว เมื่อไหร่แกจะปล่อยคลิปวะ เมื่อไหร่แกจะปล่อยตัวเลขสวยๆออกมา พี่เป้ทักไปหาแกเองเลย ด้วยความแบบรวบรวมความกล้าทั้งแบบสามโลกมาเลย ฮึบ อืม กดปุ๊บเข้าไปเลย สวัสดีค่ะอาจารย์ พี่เป้เป็นยูทูบเบอร์นะคะ หมด <laughs> จะสิว่าจากไหนดอก ด้วยความอยากได้ตัวเลขมาฝากหมู่เจ้า พี่น้องเอ้ย ซึ่งอาจารย์แกก็เมตตาให้ตัวเลขสวยๆมานะคะ และแกก็ลงในหน้า เพจแกแล้วนะ ซึ่ง ลาว วันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้มีชุดสามตัวแล้วก็ชุดสองตัวนะคะ ชุดสามตัวและชุดสองตัว ชุดสามตัวก่อนเลยอะ เก้าสี่หนึ่ง หกสี่หนึ่ง สองสี่หก เก้าสี่หนึ่ง หกสี่หนึ่ง สองสี่หก นะคะ ชุดสองตัว หนึ่งสี่หนึ่งหก หนึ่งห้าสี่หก และสองสี่ หนึ่งสี่หนึ่งหก หนึ่งห้าสี่หก และสองสี่ อันนี้คือที่แกซื้ออะราคาก็ตามนี้แหละเออ และที่สำคัญพี่เป้ทักแชทไปไม่พลาดรู้ป่ะ อาจารย์ ขอชุดเน้นๆหน่อย ชุดเน้นๆน่ะ ชุดที่แบบอาจารย์แบบ ชอบสุดๆอ่ะ ชอบแบบพิเศษพิเศษอ่ะเออแกก็บอกว่า ไอ้ชอบที่แบบพิเศษพิเศษ ตามนี้ค่ะ หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกนี่คือชุดเน้นพิเศษพิเศษพิเศษใส่ไข่เออใส่ไข่สองใบนะ ปกติพิเศษพิเศษโจ๊กใส่ไข่หนึ่งใบอันนี้คือพิเศษใส่ไข่สองใบเออหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกนี่คือชุดพิเศษเน้นๆนะคะชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะทุกคนค่ะตัวเลขอ่ะคือแบบว่า แต่ละกูรูแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักอ่ะ คือในความรู้สึกว่าวันนี้ ชนกันหลายสำนักหลายเจ้า ยังไงก็ขอให้โชคดีนะคะขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดนเปิดใจนิดนึงเปิดใจลองตามนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็กราบขอบพระคุณอาจารย์แซมรัตนบุรีเป็นอย่างมากนะคะสำหรับตัวเลขสวยๆเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้ากดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครจากพี่เป้และตัวเลขสวยๆจากหลากหลายอาจารย์หลากหลายกูรูกราบขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลมากๆค่ะสวัสดีค่ะแล้วก็กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนที่เสียเวลาเบิ่งพี่เป้ <laughs> กระสร้างพี่น้องเนาะขอให้โชคดีค่ะไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย